十、十一、十二、十三、十四、十五、十六、十七、十八。
สิบแปดเออสิบแปด สิบแปดครับมาก็อย่างนั้นในเมื่อมีสิบแปดสามท่านขออนุญาตเชิญ มาขอเรียนเชิญคุณอ้อยคุณสี่และคุณเพชรได้อยู่บนเวทีครับมาบนเวทีฮะ มา ทั้งสามท่านคะแนนเท่ากัน ดังนั้น เราจะขออนุญาตใช้กติกาสากลโลกที่ต้องบอกว่าเป็นกติกาสำหรับโอลิมปิกเลย นะฮะ คุณผมว่าคุณรู้ดีเป่ายิงฉุบฮะมา Rock paper scissors โอเคนะ โอเคนะมาตรงกลางสามท่านเลยมา ยืนนะฮะคุณแพนด้านะฮะคุณสี่และคุณอ้อยนะฮะเดี๋ยวผมนับให้นะฮะ ผมจะนับว่า three two one แล้วออก โอเคนะ คุณแพนด้าอยู่บนแซม three two one ฮะ โอเคนะครับจัดมา นี่คือการสื่อสารที่ดีที่สุดบอกเลย พร้อมนะครับ ซึ่งอ่ะเอา three นะ three นะ three two one ออกคำว่า one three two one โอเคนะโอเคนะขออีกทีนะขออีกทีนะ ออกคำว่า one นะออกคำว่า one นะ three two one again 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 three two one อุ้ย อุ้ยเขาเตรียมกันมาหรือเปล่า three two one อุ้ย แพนด้าได้ โอเคครับขอเสียงปรบมือให้คุณแพนด้าก่อนเลยครับอ่า นะฮะเก่งมากโอเคครับมาแพนด้านะฮะมาสองท่านครับคุณสี่คุณอ้อยครับตัดสินกัน สาม สอง หนึ่ง โอ้ย เอาละเอาละ ก่อนอื่นเลยวันนี้บนอะไรบนอะไรไว้ เต้นทีพีเบเบ้ยี่สิบวันนะฮะอ้าวแต่อันนี้ได้แบบไม่ต้องวนนะฮะนี่รับไปเลยครับ voucher จากทางบิ๊กซีหนึ่งพันบาท นี่น่ารักมากครับ โอเคเดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนนะเดี๋ยวผมยื่นให้ทีหลังครับผมอ่ะน้องซีอยู่ก่อนครับอย่างที่เราบอกว่ารางวัลนี้คือรางวัลใหญ่ครับเพราะว่าคุณแฟนทุกคนรวมถึงน้องสี่ฮะว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีมากขอเสียงปรบมือครับ